สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้น ให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ส่วนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้น ก็โจมตีประเทศอิสราเอลไม่หยุดเช่นกัน ทั้งเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหลี่ยมจัดติดตั้งระเบิดไว้ที่อาคารแห่งหนึ่งรอให้ทหารอิสราเอลมาสัมผัสระเบิดให้ระเบิดเกิดขึ้น แต่กองทัพอิสราเอลฉลาดหลักแหลมพอส่งโดรนจิ๋วมาตรวจการก่อน และนำมาสู่การทำลายระเบิดแห่งนี้ทิ้งเสียหายยับเยินไปในที่สุด และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลปฏิบัติการถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็ม และเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลยังถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทั้งวันทั้งคืนอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้ง รวมถึงเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลทำลายกลุ่มก่อการร้ายในเขต west bank อย่างต่อเนื่องให้สิ้นซากต่อไป เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับ ดักเล่นงานทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซาในตึกแห่งหนึ่งนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ไม่รู้ว่าฮามาสจะดักเล่นงานจากตรงไหน แต่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ฮามาสนั้นได้แขวนระเบิดไว้ที่บริเวณตึกอาคารแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเมืองคานยูนิส และกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้ฮามาสมาทำร้ายทหารอิสราเอลที่สู้รบกับฮามาสเพื่อทำลายล้างฮามาสให้สิ้นซากนะครับ จึงได้ทำการระเบิดทำลายระเบิดดังกล่าวนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายระเบิดของฮามาสที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลในตึกอาคารนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายก็งงว่าทำไมทหารอิสราเอลไม่ระเบิดตึกก่อนเลย เพื่อไม่ให้ฮามาสมาดักเล่นงานนะครับ แต่ทหารอิสราเอลที่ไม่ระเบิดตึกนั้น อาจเป็นเพราะโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวประกันนะครับพี่น้องเผื่อมีตัวประกันอยู่ในตึกอาคารแห่งนี้ หรืออยู่ในชั้นใต้ดินของตึกอาคารแห่งนี้นะครับทำให้กองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินปฏิบัติการ แต่ก่อนการที่จะส่งกองกำลังภาคพื้นดินไปปฏิบัติการนั้น ก็ปลอดภัยไว้ก่อนโดยการส่งโดรนจิ๋วมาตรวจการหาตำแหน่งทางทหาร หรือวัตถุระเบิด หรือตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อาจซ่อนอยู่ในตึกนี้ และสุดท้ายก็พบระเบิดของฮามาสอยู่ในตึกนี้และนำมาสู่การระเบิดทำลายทิ้ง เสียหายยับเยินไปในที่สุดนะครับ ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏทำให้ฮามาสไม่สามารถเล่นงานทหารอิสราเอลในพื้นที่แนวรบในพื้นที่เมืองคานยูนิสแห่งนี้ได้นะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลได้ปฏิบัติการทางทหารทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างเข้มข้น และสามารถทำลายเส้นทางอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ด้วยนะครับ ที่มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรทางตอนใต้ของฉนวนกาซา โดยกองกำลังหน่วยรบพิเศษภายใต้การบังคับบัญชาของกองพลที่ 98 ของอิสราเอลในพื้นที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการรถเหล็กของกีดอนหรือกีดอนชาเรออตนะครับโดยอาศัยข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮามาสที่ตั้งอยู่ใต้ดินโดยกองกำลังอิสราเอลจึงสามารถเปิดเผยเส้นทางอุโมงค์ใต้ดินที่มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรและทำลายมันทิ้งได้นะครับซึ่งในระหว่างปฏิบัติการกวาดล้างที่เกิดขึ้นก่อนการทำลายอุโมงค์กองกำลังอิสราเอลได้พบเห็นผู้ก่อการร้ายฮามาสนะครับหลายคนฝังอยู่ภายในอุโมงค์และพวกเขาถูกกำจัดทิ้งด้วยมือของกองทัพอิสราเอลเรียบร้อยแล้วนะครับและกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าเส้นทางอุโมงค์ดังกล่าวนั้นทำเพื่อการก่อการร้ายโดยผู้ก่อการร้ายฮามาสใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนในพื้นที่เส้นทางที่ตั้งอยู่อย่างโจ่งแจ้งทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลจึงใช้กองกำลังภาคพื้นดินนะครับกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแบบนี้ทั้งอยู่บนดินและใต้ดินและเพื่อที่จะมีโอกาสช่วยเหลือตัวประกันกองทัพอิสราเอลก็ไม่ได้ระเบิดทิ้งโดยเครื่องบินรบเทพนะครับก็ได้ใช้กองกำลังภาคพื้นดินมาทำลายตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแต่ในเมื่อไม่พบตัวประกันกองทัพอิสราเอลจึงได้ระเบิดอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทิ้งไปในที่สุดตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่สามารถใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ใช้ในการก่อการร้ายได้ต่อไปนะครับที่กองทัพอิสราเอลจะต้องกวาดล้างอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ไม่ให้ฮามาสเอามาหนักเล่นงานทหารอิสราเอลในพื้นที่แนวรบในฉนวนกาซาต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลที่งานนี้เครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลก็ได้ถล่มโจมตียิงระเบิดเจแดมหล่นใส่หัวฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ฮามาสนั้นก็ไม่ยอมแพ้ยอมจำนนสักทีนะครับไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีและตำแหน่งไหนที่พิสูจน์ทราบแล้วว่าไม่มีตัวประกันอยู่หรือมีแต่ฮามาสอยู่นะครับพี่น้องกองทัพอากาศอิสราเอลก็จะส่งเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีฮามาสบริเวณนั้นซะเลยนะครับแต่ก่อนการโจมตีก็จะมีการประกาศให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอพยพออกไปก่อนที่จะมีการโจมตีตามมานะครับหรือถ้ามีประชาชนชาวปาเลสไตน์อยู่ในบริเวณนั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าอาจจะเป็นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับพี่น้องถ้าไม่อพยพออกไปกองทัพอิสราเอลก็เล่นงานซะเลยนะครับส่งระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในพื้นที่ดังกล่าวจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีในที่สุดที่คลิปนี้ระบุว่าอยู่ที่ทางภาคเหนือของฉนวนกาซาอยู่ในแถวเมืองจาบาเลียนะครับที่มีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังเคลื่อนไหวอยู่สุดท้ายก็ชะตาขาดถูกกองทัพอากาศอิสราเอลบินไปถล่มโจมตีทำลายเสียหายยับเยินแบบนั้นไปในที่สุดนะครับเกิดกลุ่มควันฟุ้งกระจายไปทั่วฉนวนกาซา ในพื้นที่เมืองจาบาเลีย คาดว่างานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับ จากการที่ไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักที สุดท้ายก็ชะตาขาดแบบนี้หรือให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เอง และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เขต west bank นะครับ หลังจากที่ระบุว่ามีผู้ก่อการร้ายที่เคยก่อเหตุทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลในกรุงเทลอาวีฟนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามไล่ล่าจนทำให้สามารถปลิดชีพเขาได้และนำมาสู่การระเบิดทำลายบ้านอาคารของกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขต west bank แบบนี้ไปในที่สุดนะครับที่เป็นกฎของอิสราเอลที่ระบุว่าหากมีกลุ่มก่อการร้ายนะครับในเขต west bank หรือเขตไหนก็ตามทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลจนทำให้เสียชีวิต จะต้องกำจัดผู้ก่อการร้ายคนนั้น และตามกำจัดบ้านอาคารของผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นด้วยนะครับ จึงนำมาสู่การปฏิบัติการครั้งนี้นะครับพี่น้องทางกำจัดผู้ก่อการร้ายในเขต west bank รวมถึงทำลายอาคารบ้านดังกล่าวของกลุ่มก่อการร้ายคนดังกล่าวนะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไปในที่สุดนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับพี่น้องคาดว่างานนี้หากกลุ่มก่อการร้ายไม่หยุดทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลก็จะถูกกำจัดด้วยมือของกองทัพอิสราเอลแบบนี้ให้สิ้นซากไม่เหลือหรือเหลือแต่ซากต่อไปแน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสายดีวันต่อไปขอบคุณมากครับ